สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะสำหรับหวานนะคะ ช่วงนี้ก็โอ้โหค่ะ งานก็รุมเร้านะคะ แล้วก็ซีรีส์ก็ดีๆ ทั้งนั้นก็ต้องดูเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> สำหรับ episode นี้นะคะ มีข่าวข่าวมาฝากค่ะ เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวนะคะ ของซีรีส์จีน costume โบราณอีกเรื่องหนึ่งที่พวกเรานะคะ ก็รอชมเช่นเดียวกันค่ะ หอดอกบัวลายมงคลนะคะสำหรับเรื่องนี้เจ้าภาพก็คือไอฉีอี้ค่ะ แล้วก็มีความคาดหมายว่าจะมาแทนเรื่องสยบรักจอมเสเพนะคะ เดี๋ยวเราต้องดูกันว่าจะเป็นจริงตามที่ท่านบล็อกเกอร์อี้เหลียวหนิงนะคะ เป็นผู้ที่รายงานอยู่บนแพลตฟอร์มนะคะ 163.com Forum ของ Entertainment นะคะ บันเทิงนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ หอดอกบัวลายมงคลเนี่ยเจ้าภาพที่เราจะได้ดูกันก็ผ่านแพลตฟอร์ม iQIYI นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีทั้งหมด 40 ตอนนะคะ เต็ม max เช่นเดียวกัน แล้วก็นำแสดงโดย 3 หนุ่มหล่อกับ 1 สาวสวยนะคะแหม อิจฉาผู้หญิงเลยค่ะสำหรับนางเอกนะคะก็คือคุณเฉินตูหลิงนั่นเองรับบทเป็นเฉียวว่านเมียนค่ะสำหรับพระเอกนั้นนะคะโอ้โหหล่อค่ะถึง 3 คนแล้วก็หล่อกันคนละแบบนะคะ1นะคะพระเอกอันดับ1ในเรื่องก็คือคุณเฉิงอี้นั่นเองค่ะโอ้ยตอนนี้กำลังพักฟื้นรักษาตัวอยู่จากอุบัติเหตุจากการถ่ายทำนะคะโอ้โหให้กำลังใจเฉิงอี้นะคะ หายเร็วๆนะ รับบทนะคะเป็น2ตัวละครด้วยกันนะคะ ใช้2ชื่อในเรื่องนี้นะคะ คุณเฉิงอี้รับบทเป็นหลี่เหลียนหัว แล้วก็เป็นหลี่เฉียงอี้ค่ะ ส่วนน้องโจเซฟเจิ้งนะคะ ก็จะรับบทเป็นฟางตัวปิงค่ะ แล้วก็อีกหนุ่มหนึ่งหนุ่มหล่อนะคะ ก็คือคุณเสี่ยวซุนเยาค่ะ รับบทเป็นตี้เฟยเซิงนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ โอ้โห มีหลายๆบริษัทค่ะเป็นเจ้าภาพนะคะ ก็บอกแล้วว่าในการสร้างละครเรื่องหนึ่งนะคะ ก็จะมี investor นะคะ ร่วมทุนกันในหลายๆบริษัทนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้ต้องมีการประกาศชื่อบริษัทออกมาด้วยในข่าวเนาะ เพราะว่าทางการของจีนนะคะ เขาก็มีการกวาดล้างเหล่าบรรดาของผู้บริหารที่มีคดีความกับทางรัฐนะคะ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าทางด้านของผู้บริหารคนนั้นแล้วมีปัญหากับทางรัฐนะคะ เป็นผู้ที่ถือหุ้นหรือว่าอยู่ในบริษัทไหนอะไรเงี้ย เขาก็จะยังไม่ให้เรื่องนั้น on air นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่หวานอ่านเจอมาในแบบว่าข่าวบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนนะคะ โอ้โห มีการควบคุมกันค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียวแล้วค่ะสำหรับผู้กำกับนะคะ director ของเรื่องนี้นะคะ มีถึง2ท่านด้วยกัน เพราะว่าพวกเขาเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ผลงานที่พวกเขาร่วมงานกันแล้วประสบความสำเร็จนะคะ มากๆก็คือเรื่องราวของป่าท้อ10ลี้นะคะ นั่นก็คือ ทีม director ของคุณกัวหูแล้วก็คุณเหรินไห้เทาค่ะ ก็จะมาร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็จะได้ดูภาพสวยๆ แล้วก็ได้ดูคิวบู๊ สวยๆด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะในทีมเนี่ยยังมี จากนะคะจากเรื่องอื่นๆอีกคำว่าจากเรื่องอื่นๆก็คือเป็นทีมของ director ที่เป็นผู้ช่วยอะไรเงี้ยมาจากเรื่องอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณเฉิน ซีหยวนนะคะก็จะมาจากเรื่องอวนกลิ่นละอองรักอะไรแบบนี้แหละค่ะก็คือเหมือนกับนะคะเหมือนกับว่าเป็นกลุ่มของทีมงานฝ่ายผลิตที่เคยร่วมงานกับแบบบริษัทของคุณเฉิงอี้มาก่อนนะคะคือต้นสังกัดของคุณเฉิงอี้นะก็เนี่ยแหละพวกเราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมงานผู้ผลิตแล้วก็ทั้งทีมดาราในทีมส่วนใหญ่แล้วพวกเราก็จะ รู้จักพวกเขาเป็นอย่างดีค่ะทีนี้นะคะในเรื่องนี้ก็จะมีการจัดบทละครนะคะเขียนมาว่าเข้มข้นมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวละครพระเอก3คนในเรื่องนะคะถือได้ว่าเป็นซีรีส์จีนที่หาได้ยากนะคะที่จะมีแบบพระเอกแบบตัวแน่นๆเลยคือ3คนในเรื่องนะคะถึงแม้ว่าจะชื่อใครขึ้นก่อนขึ้นหลังนั้นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าในนวนิยายต้นฉบับก็คือพระเอกนะคะก็คือตัวเด่นๆเลยเนี่ยก็คือ3คนนี้แหละค่ะซึ่งนะคะสำหรับตัวที่แบบว่าเก่งโพดๆนะคะตัวแรกก็จะเป็นหลี่เหลียนหัวนะคะก็ต้องเป็นคุณเฉิงอี้นั้น รับเล่นบทนี้แล้วก็เป็นพระเอกที่แบบโอ้โหต้องออกแรงค่อนข้างเยอะนะคะฉากบู๊เยอะมากๆค่ะส่วนสำหรับทางด้านของบทฟางตัวปิงนะคะรับบทโดยคุณเจิ้งซุนซีหรือว่าโจเซฟของพวกเรานั่นเองนะคะแล้วก็มีบทของตี้เฟยเซิงรับบทโดยเสี่ยวซุนเยาค่ะเขานั้นพัฒนาความหล่อมาได้เรื่อยๆนะคะแล้วหล่อเรื่องนี้คือหล่อในระดับพระเอกเลยค่ะสำหรับท่านที่อาจจะไม่คุ้นชินนะคะกับชื่อของเสี่ยวซุนเยาถ้าหวานพูดว่าเขาก็คือนะคะองค์ชาย8ลูกพี่ลูกน้องของฐานไทจินน่ะเพื่อนๆคงนึกออกใช่ไหมคะคนที่มีความเป็นมารในเวอร์ชั่นของละครด้วยนะคะที่มาทำให้ทางด้านของนางเอกของพวกเราเนี่ยต้องเป็นฝ่ายที่ไม่ถูกเลือกในการที่จะต้องกระโดดลงมาจากหอคอยอะไรแบบนี้ถ้าเพื่อนๆจำได้นั่นก็คือคุณเสี่ยวสุนเยานั่นแหละค่ะสำหรับในเรื่องนะคะก็คือมันจะมีการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับว่าเมื่อ 10 ปีที่ผ่านมานะคะหลี่เฉียงอี้เนี่ยซึ่งคุณเฉิงอี้ของพวกเราก็รับบทนี้เช่นเดียวกันนะคะรับมาตั้งแต่อดีตเลยก็คือ10 ปีก่อนเนี่ยจะเป็นหัวหน้าของสำนักซือกู่ค่ะทีนี้นะคะซือกู่ไทเจียนนะคะซึ่งโอ้โห เพลงกระบี่ของเขาเนี่ยเพลงกระบี่ของหลี่เซียนอี้เนี่ยถือได้ว่าเก่งที่สุดในใต้หล้าแห่งนี้แล้วก็เป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจนะคะของคนรุ่นใหม่ที่อยากจะมาทั้ง1ท้าประลองแล้วก็2มาขอเป็นศิษย์นะคะอันเนี้ยสุดสุดๆค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากที่แบบถึงยุคที่ เฟื่องฟูสุดๆแล้วนะคะเขานั้นน่ะหายตัวไปค่ะหลังจากที่เกิดการเรียกได้ว่าประลองยุทธกันนะคะเป็นการประลองยุทธกันของเหล่าบรรดาจอมยุทธแล้วหนึ่งในนั้นก็คือคุณ เรียกคุณเลยหนึ่งในนั้นก็คือเนี่ยแหละค่ะจอมยุทธที่เก่งที่สุดในใต้ล่าเนี่ยนะคะหลี่เฉียงอี้หลี่เฉียงอี้หายตัวไปค่ะต่อมาอีก10ปีนะคะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเป็นเวลาถึง10ปีเลยแล้วมาโผล่อีกทีหนึ่งนะคะก็คือหลี่เหลียนหัวซึ่งแน่นอนว่าเป็นคนคนเดียวกันนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเปลี่ยนชื่อค่ะทีนี้เนี่ยมาในรูปแบบของไม่ใช่จอมยุทธไม่ใช่จอมกระบี่แล้วนะคะกลายมาเป็นหมอที่มีชื่อเสียงมากๆเลยค่ะในแคว้นนี้นะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็เอาอุปกรณ์ในการรักษาคนของเขานะคะแล้วก็ใส่หลังแบกไปอะไรแบบนี้ค่ะก็คือเดินทางออกไปทั่วใต้ล่าเลยเพื่อที่จะไปรักษาผู้คนนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะชีวิตเขานะคะเป็นพระเอกจะมา ชีวิตเบสิกไม่ได้นะคะ <laughs> จะมัวแต่พเนจรไปแล้วก็รักษาคนป่วยไปแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องนี้แล้วละค่ะบังเอิญว่านะคะหลี่เหลียนหัวเนี่ยได้เข้าไปพัวพันนะคะกับเรื่องราวในยุทธภพอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะมาที่ตัวละครของฟางตัวปิงกันบ้างค่ะฟางตัวปิงที่รับบทโดยโจเซฟเจิ้งนะคะเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญค่ะแล้วในใจของเขานะคะปณิธานของเด็กหนุ่มคนนี้คือเขาต้องการจะปกป้องใต้ล่าแห่งนี้แหละนะคะทีนี้เขาเป็นคนที่มีความฉลาดมากเขาแค่เห็นน่ะแค่เห็นหลี่ แค่เห็นไม่ใช่หลี่เฉียงอี้เปลี่ยนชื่อแล้วหลี่เฉียงอี้นะคะพระเอกเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นหลี่เหลียนหัวหลังจาก10ปีผ่านมานะคะแต่พอมาได้เจอกับเนี่ยตัวละครนะคะฟังตัวปิงซึ่งรับบทโดยโจเซฟเจิ้งของพวกเราเนี่ยนะคะก็ ทางด้านของฟางตัวปิงนะคะรู้ทันทีเลยว่าหลี่เหลียนหัวคนนี้ไม่ได้เป็นหมอที่แท้จริงอันนี้หมอปลอมแน่ๆค่ะดังนั้นตัวเขาเองก็เลยสืบก่อนเลยนะคะว่าเอ๊ะคนนี้มันจะมาเป็นไส้ศึกอะไรอยู่ในยุทธภพเจียงหูนี่หรือเปล่านะคะก็ทำการสืบสวนแล้วก็รวบรวมหลักฐานใหญ่เลยเพื่อที่จะพยายามเปิดโปงพระเอกค่ะเปิดโปงหลี่เหลียนหัวกับการเป็นหมอปลอมๆนี่แหละแล้วก็อยากจะได้รู้ว่าตกลงแล้วเป็นใครกันแน่มีจุดประสงค์อะไรในการที่ปลอมตัวมานะคะทีนี้มาทางด้านตัวละครที่คุณเสี่ยวซุนเย่ารับบทค่ะก็คือตี่เฟยเซิงนะคะตี่เฟยเซิงนั้นเป็นผู้นำนะคะของเรียกได้ว่าพรรคละกันพรรคโกลเด้นหยวนนะคะเดี๋ยวเราต้องดูว่าภาษาไทยใช้ว่าเป็นพรรคอะไรนะคะพรรคอะไรทองทองนะโกลเด้นหยวนนะคะ <laughs> นี่ก็เป็นคนที่ไปต่อสู้กับหลี่เหลียนหัวเมื่อ10ปีก่อนค่ะเพื่อนๆนี่หลังสงครามในคราวนั้นนะคะพวกเขาทั้งหมดได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็หายสาบสูญไปด้วยกันนะคะส่วนทางด้านนิกายหรือว่าพรรคโกลเด้นหยวนเนี่ยก็คือหายสาบสูญไปเช่นเดียวกันค่ะทีนี้ในเรื่องมันก็มีความสนุกสนานตรงที่หลี่เหลียนหัวนะคะโดยเฉิงอี้ของพวกเราเนี่ยต้องการปกปิดตัวตนค่ะแต่ว่าโจเซฟเจิ้งของพวกเราอีกแล้วนะคะในบทของฟางตัวปิงต้องการที่จะเปิดเผยเขาออกมาเปิดโปงเอาง่ายๆค่ะแล้วสำหรับตี้เฟยเซิงนะคะต้องการที่จะมาแก้แค้นหลี่เหลียนหัวเพราะว่าการประลองในครั้งนั้นนะคะมันถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนว่าหลี่เหลียนหัวจะชนะอยู่นิดๆแต่อย่างไรก็ตามตี้เฟยเซิงก็ยังรู้สึกว่าเขานั้นมีโอกาสชนะค่ะเอาละค่ะทีนี้โดยไม่คาดคิดนะคะพวกเขาทั้ง3เนี่ยก็ไม่สามารถจะหลบหนีโชคชะตาจากเรื่องราวที่ต้องเข้ามาพัวพันในเจียงหูหรือว่ายุทธภพได้นะคะแล้วต่อมาเขาก็กลายเป็นแก๊งขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าเขานั้นนะคะมาร่วมมือกันในขณะที่มันมี มารมันมีเหมือนกับว่ากลุ่มของชั่วช้านะคะกลุ่มของผู้มีวรยุทธ์ที่ชั่วช้านั่นแหละออกมาจากภูเขาแล้วก็เข้ามาสร้างความปั่นป่วนในยุทธภพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย3คนนี้แหละค่ะก็เลยจากที่แบบว่าไม่ถูกกันมาก่อนนะคะก็เริ่มที่จะหันหน้าเข้าหากันแล้วก็เดินทางเพื่อจะไปไขคดีนี้พร้อมๆกันค่ะดังนั้นเรื่องมันก็เลยโอ้โหในเรื่องนี้จะมีหลายๆคดีเล็กๆนะคะคดีมีคดีซ้อนคดีอยู่ในนี้แล้วก็แต่ละคดีนะคะก็จะเป็นอิสระต่อกันด้วยค่ะซึ่งในหนังสือนวนิยายต้นฉบับนะคะมีถึง50คดีความกันเลยแต่สำหรับ40ตอนนะคะในเวอร์ชันละครพวกเราจะได้ดูกันกี่คดีเดี๋ยวพวกเราต้องมาลุ้นกันนะคะต่อมาถ้าเรามาพิจารณาจากชื่อของนางเอกของเรื่องนะคะก็คือเฉียวว่านเมี่ยนนะคะก็คดีแรกที่น่าจะเปิดขึ้นมาน่าจะเป็นคดีที่เกาะขลุ่ยนะคะเพื่อนๆหวานคิดว่าน่าจะเป็นคดีนี้แหละค่ะซึ่งจะเปิดบทเรื่องราวมาน่าสนใจมากๆเพราะว่าเหยื่อในเรื่องนะคะจะชื่อว่าอี้ชิวซวงค่ะซึ่งเป็นลูกสาวนะคะของเจ้าสำนักแห่งอี้เฉิงในเทือกเขาคุนลุนนะคะเนี่ยก็มีความเชื่อว่านางนั้นถูกผีฆ่าตายนะคะซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนางนั้นไปบังเอิญเจอกับอี้หงจูแม่ของนางเองซึ่งเคยมีความสัมพันธ์กับจงเจิ้งนะคะหมิงสู่คู่มั่นของเธอค่ะหลังจากที่ถูกคู่มั่นจัดการนะคะคือแบบไปจับได้เอาง่ายๆดังนั้นนางก็เลยบังเอิญไปเจอนะคะปูมู่หลานพ่อของเธอเข้าแล้วก็กลายเป็นคู่รักลับๆกับหยุนเจียวเพื่อนสนิทของเธอค่ะเห็นไหมคะมีความซับซ้อนนะคะ <laughs> มีความซับซ้อนมากๆเลยค่ะ นี้หลังจากนั้นนางก็เสียชีวิตอย่างอนาถด้วยน้ำมือนะคะของญาติสนิทแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ไม่มีความสงบสุขหลังจากการตายค่ะก็มีเรื่องราวของการร้องทุกข์นะคะซึ่งสำหรับการฆาตกรรมในคดีนี้ถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยค่ะหวานว่าเขาน่าจะเอาเรื่องนี้มาเปิดเรื่องนะคะคือคนในครอบครัวของนางนะคะรวมทั้งเพื่อนของนางนั้นแต่ละคนเป็นคนร้ายหมดเลยค่ะอาหวานใบ้ให้นิดหนึ่งเล่าให้ฟังนะคะอย่างอี้หงจู่เนี่ยก็เป็นผีที่มีตัณหาสุดๆเลยนะคะส่วนไอ้หมิงจูนั่นก็เป็นคนที่มีแบบว่าผิดศีลธรรมค่ะส่วนปู้มู่หลานก็เป็นคนที่โหดร้ายนะคะส่วนอุ่นเจียวนั้นก็เป็นคนที่โง่เขลาค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามพวกเขาเหล่านี้นะคะก็คือร่วมกระทำผิดกันค่ะเพราะฉะนั้นในหนึ่งคดีมันก็จะมีคนร้ายหลายๆคนที่แบ่งหน้าที่กันไปด้วยนะคะก็ถือว่าถ้าเปิดด้วยไอ้เนี่ยคดีแห่งเกาะขลุ่ยนะคะหวานว่าจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยล่ะค่ะเขาก็คงเลือกมาแล้วแหละเนาะแล้วก็ใน ที่หวานไปอ่านมานะคะในฟอรัมบันเทิงเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเรื่องนี้โอ้โห มีการ ทำฉากทำ prop ต่างๆนะคะเยอะมากๆเลยค่ะเขาบอกว่านับแล้วประมาณ394 ฉากด้วยกันที่นำมาใช้นะคะพวกเขาก็ถ่ายทำกันที่เหิงเตียนนั่นแหละเพื่อนๆแต่ว่าจำนวนฉากที่เขาต้องแบบว่า ตั้งขึ้นมานะคะว่าเป็นสำนักนั้นสำนักนี้นะคะแล้วก็เป็นเทือกเขานั้นเทือกเขานี้อะไรเงี้ยนับรวมๆกันแล้วก็394 ฉากนะคะแล้วก็ฉากรถม้านะคะของหลี่เหลียนหัวซึ่งเป็นพระเอกของพวกเรานั้นถือได้ว่าเป็นฉากไฮไลท์นะคะของเรื่องนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันจะต้องเต็มไปด้วยเรียกได้ว่ามนต์ขลังนะคะ <laughs> ฉากนี้ต้องถ่ายดีๆค่ะสวยนะคะก็สำหรับเพื่อนๆที่เคยอ่านนวนิยายต้นฉบับมาแล้วก็คงอยากจะดูมากๆเลยใช่ไหมคะเรื่องนี้มีความตื่นเต้นดีเนาะแล้วก็เราจะได้เห็นดาราที่พวกเราชื่นชอบนะคะมารับบทในเรื่องนี้แล้วก็มาไขคดีความคอยเปิดปมให้พวกเราได้รู้กันนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะนอกจากเรื่องราวของคดีต่างๆแล้วเนี่ยเรื่องราวที่เป็นชีวิตส่วนตัวเลยของพระเอกทั้ง3คนนี้นะคะก็มีออกมาอย่างแน่นอนค่ะต้องมีแสดงผ่านหน้าจอให้พวกเราเห็นมากๆค่ะพวกเขาจะเริ่มด้วยความที่เป็นผู้ที่ระแวงซึ่งกันและกันแล้วก็เหมือนจะแบบว่าไม่ถูกกันในตอนแรกๆแต่อย่างไรก็ตามนะคะเขาจะไปจนถึงขั้นที่เขาเป็นเพื่อนกันแล้วก็สามัคคีกันร่วมใจกันไขคดีค่ะทีนี้นะคะด้วยความที่เห็นว่าผู้ชายแน่นๆเลยในเรื่องใช่ไหมคะก็อาจจะถามว่านี่มันเป็นเรื่องราวของชายรักชายหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเพื่อนๆแต่ละคนนะคะฮีโร่ทั้ง3คนมีคู่ครองของเขาค่ะอย่างพระเอกคนแรกนะคะเฉิงอี้นะคะในบทของหลี่เหลียนหัวเนี่ยก็คู่กับตัวละครนะคะแม่นางเฉียวนั่นเองค่ะที่รับบทโดยคุณเฉินตูหลิงนะคะส่วนตัวละครนะคะฟังตัวปิงค่ะ เจิ้งซุนซีของพวกเรานะคะจะเป็นว่าที่ราชบุตรเขยค่ะเพราะว่าได้คู่กับองค์หญิงเจ้าหลิงนะคะองค์หญิงเจ้าหลิงนั้นหลงรักเขาก่อนค่ะตอนนั้นตามจีบ โจเซฟเจิ้งของพวกเรานะคะต่อมานะคะพระเอกฮีโร่คนที่3ค่ะตี้เฟยเซิงนะคะก็จะถูกไล่ล่าโดยผู้นำแห่งเผ่าปีศาจเลยละค่ะชื่อว่าหลี่เฉียวนะคะโอ้โหนำแสดงโดยคุณหวังเหอรุ่นนะคะเธอสวยมากๆเลยค่ะมาเรื่องนี้เป็นนางเอกคนที่3นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนมีคู่ครองที่เป็นหญิงหญิงหญิงหมดนะคะไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นชายรักชายนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าดูมากๆค่ะสำหรับสายศิลปะการต่อสู้วิทยายุทธเน้นๆแล้วก็มีคดีระทึกขวัญนะคะที่ทำให้พวกเราได้ใช้สมองบ้างนิดๆนะคะในการดูเพราะยังไงก็ตามถึงแม้ว่าเราไม่คิดตามเนี่ยคือในเรื่องมันก็เฉลยให้เรารู้อยู่ดีแหละค่ะแต่ว่าเรื่องนี้มีเส้นลายของอารมณ์ที่ซับซ้อนนะคะระหว่างฮีโร่ชายทั้ง3ตัวละครค่ะเอาละค่ะเรื่องนี้นะคะอย่าลืมมาดูเป็นเพื่อนหวานด้วยนะคะเจ้าภาพคือไอฉีอี้ค่ะแล้วก็คาดว่าจะมาต่อจากเรื่องของสยบรักจอมเสเพนะคะเดี๋ยวเรารอ confirm นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ